สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆ ฝนตกอยู่เบิดคืนพี่น้อง ลูกมานั่งเป็นบ้าลูกมานั่ง ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ตำหมักถั่ว แจ่วพริกดิบขัวกุ้ง
ไม่ โอ้ยขอ ขอ
มาพี่น้องมาวัวละยายห่างหมดจอมากินน้ำกัน สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงเอาไว้
ฮะ วัด ฮะ
จังแม่จักโมงนี่แหละ
8 โมง
เนี่ยไปเฮือนเทิงกับงัวคุ้ยท่านออก
มาฝนตกพี่น้องเอาลงในเสียงนะ มาพี่น้องมา ว่าละยายห่างหน้าตากับท่านในล่างกินข้าวเสย ฝนตกเว้ยน้ำกับขุน
เอออันจิโน่เมื่อยามอันแง่งนะแม่มินี่บ่
แม่มันนี่นะได้กระปูเป็นหาบ
กระปูอะไรรอละ
หาบ่มีปลาได้มีแต่กระปูไอ้ต้อย มันลงในแง่ง ไปกับบ่ได้นะกินหน่อยพวก ปลาหน้าเราลาย
หน้าบนปลาบนโคตาเนี่ยเกี่ยวหลังเนี่ย ว้าย
มาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี หิว
มันตาไปสิเรื่องอย่างเดียวเนาะ
อืม
แซ่บๆปิ้งปลาตำถั่ว
กินเยอะ
ถั่วมึงตำถั่วเสียน้ำตาล
ๆโอ้ย โอ้
ไม่ห้ามจ้างอันนี้ป้าห้าสิกินนี่ห้ามิน บ่แม่นเอ้ยนอน ไอ้นอนเรากินนะ
เขาเพิ่งปลากับตอนฝนตกแห้งกับสิลงอยู่ดอกนะพระเจ้าเขาก็สิยามซะก่อนเนาะ
ยังลูกยัง สบายดีป้าลุงนะเจ้าลูกมาแม่ถือไว้ฮะ มาสบายดีป้าลุงมาไว้ลูกละไม่แม่จ้าไว้ฮะสบายดีป้าลุง มาไว้
ไป
สองมื้อเด้บ่ได้ไปโรงเรียนฝนตก
โอ้ยครูมันก็มาบ่ได้
ยันเบิดทิศอยู่ทิศน่ะ มื้อนี้ก็วันพุธล่ะ
มาดูเลยคือ ทางไหน
หายังมาอยู่วะ
อันนี้
มาคุยอยู่กลุ่มฉันสิได้
มาก็อยู่ตรง
เราลงเราน้องเทิงไทยอิน
เออน้ำเปียกหัวเข่าเขาลงนะ
อืมตายแล้วเฮ้ย ตายหัวเข่าคือยังเสียหม้อยได้ทางนี้
ลงมาแล้ว ลงแล้วนะครับ
เอาเห็นน่ะ เขาเอาลงเฟซหรอกเราลง
คือยังเสียหม้อยทางนี้
ไปเด้อ ถึงไปมางูหนางูล่างนะ
อืมเอ๊ะมันก็พระ พระย่าง มันทางส่วนคนบ่เลย พาบ่
เอากินกินกิน
กินลูกข้าวเข่านะ
หนังก็
มันคือเป็นสิ่งที่ความกับเขาเนาะ
โอ้ ที่ มันเตาบ่ โอ้ โอ้ ยังไง
มันตกลงก็
คิดอารมณ์มาขึ้น ไปเฮ็ดนี้ เมื่อเราจะน้อยที่จะร่วมนอน
ว่า
คนนั้นเรียนร้อยมาคืนเนี่ย
อืมจุงจุง
เพิ่นคือบอกว่าแห้งเลยนะ ถ้าเป็นทางคนไทย
ไอ้บอลพ่อเขา ของเขาแล้วอีกบอลพ่อ
ย่างกายป่าลุงนะเด้ หากินน้ำเด้อเว้นขาเบิดนะ
อืม
เอา
อืม เสียงมันก็มีเอาลงอยู่ ใช่ไหม
ไหนคืออย่างนั้นมันจะ
มันไรในรังมัน
เอาหมูว่า
แล้วนมกล่องหน่อยมากินอีกมันกินนมอีก
ใส่ปลาเนี่ยมันหนาเกลือ มาทาน
อาบน้ำยังไรแห้ง
อ๋อ จนมันเลือดมันพัน มันน่าลงโทรประกับคุณ
ที่ชนะปะตุ้ย
หน้าอัน
ของตรงปะตุ้ยกับหัวจนเบิดชุดเล่ง มันรับบริโต้งไง
ลงมายามนี่
บ่มันหัวตั้งแต่หน้าโต้งแล้ว มันจะหู้นะ น้องบ่ไรของโต้งของเรา
ลงมายามจะเมื่อเลยช่วงคนกับเพื่อน หน้าเคยล่ะ ของน้ำลงบ่อนเดียวค่ะบ่
เราบริอาร์ตเลยของปะตุ้ยหัวแห้งเลย
อืม
กินแล้วไปเอาคำขวัญนะอีพอแล้วลูก
กินน้ำเหรอกินน้ำเหรอ
เอาไหม ได้ได้เดี๋ยวไปใส่เอง
กินน้ำค่ะ อิ่มก่อนไป
มาหน่อยมาค่าพ่อดอก พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วก็สิลงไปยามหลียามตุ่ง จะเห็ดหยังดอกมื้อนี่ ปวดหลังนี่ป้าด คืออีหยังแทงนี่เดียวนี่นะ
ที่แล้วก็เอาทหารออกแล้วเฮาก็ได้